ช่วง Healthy Skills ในวันนี้นะคะ แอร์ชวนคุณผู้ชมมาเข้าครัวเพื่อทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องกันค่ะ ต้องบอกว่าเมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะทานเป็นกับข้าว แต่ถ้าสำหรับใครคนไหนนะคะ ที่กำลังควบคุมอาหารเนี่ยนะคะ ก็สามารถทานแทนมื้ออาหารได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนการทำเนี่ยนะคะ ก็ง่ายมากๆ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ หัวหอมซอย แครอทซอย ต้นหอม หมูสับลวก ซีอิ๊วขาว พริกไทยดำ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากนี้นะคะ นำไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่แครอท เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็หัวหอมค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่หมูสับลงไปนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ในบ้านไหนเนี่ยนะคะ ที่อาจจะมีเด็กๆ และเด็กๆชอบทานปูอัด หรือว่าไส้กรอกเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มลงไปได้ด้วยค่ะ นี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนนำไปตุ๋นก็คือใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ2เท่าของไข่นะคะ นี่ วันนี้นะคะ แอร์ใช้น้ำประมาณ200มิลลิลิตรนะคะ ต่อไข่2ฟองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ ด้วยพริกไทยดำค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาถ้วยมานะคะ นำไข่ตุ๋นนะคะ เทลงไปใส่ถ้วยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็สามารถนำเข้าเตาไมโครเวฟได้เลยค่ะ ใช้ความร้อนปานกลางนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาไหม อ่ะ มา มา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ไข่ตุ๋นของเรา นี่ใส่จานแบบนี้ โอ้ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ และอาจจะตกแต่งนะคะด้วยหมูสับด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมซอยนะคะ นี่ และปิดท้ายด้วยการโรยพริกไทยอีกเล็กน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะเมนูนี้เนี่ยให้พลังงานดีนะคะแถมไม่มีคาร์โบไฮเดรตเหมาะมากๆสำหรับใครคนไหนที่กำลังควบคุมอาหารนะคะยังไงก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดูค่ะในช่วงหน้านะคะช่วงรามาสตอรี่แอมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันไปติดตามกันค่ะ